ตั๊กมยุราโพสต์ความในใจถึงน้องน้ำตาล แห่ให้กำลังใจแน่น สืบเนื่องจากเรื่องราวของน้ำตาลณัชชา ลูกสาวของตั๊กมยุรา ทำโลกออนไลน์ฮือฮา เมื่อเธอโพสต์ภาพอุ้มเด็ก พร้อมทั้งมีแคปชั่นต่างๆ สื่อถึงความเป็นแม่ และมีแฮชแท็กบ่งบอกว่าเป็น single mom ในขณะที่ตั๊กคุณแม่น้ำตาลได้ออกมาพูดว่า เรื่องข่าวดีจริงๆ น้องน้ำตาลเขาแต่งงานกันเล็กๆภายในครอบครัว เมื่อปีที่แล้ว เป็นช่วงโควิดปีที่แล้ว ซึ่งแฟนของน้องน้ำตาลเป็นชาวต่างชาติชาวฮ่องกง แต่ปัจจุบันน้องได้แยกทางกับสามีแล้ว ก็เป็น single mom ดูแลลูกก็ไม่มีอะไร ต่อมาน้ำตาลได้ออกมาชี้แจงยอมรับว่าเป็นลูกแท้ๆของเธอ และเผยสาเหตุต้องแยกกับสามีว่า ได้คิดทบทวนอดทนและไตร่ตรองมาอย่างดีที่สุดแล้ว ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้ไม่สามารถรับได้ ไม่ใช่เรื่องผู้หญิงค่ะ บวกกับการด่าทอ หยาบคาย และไม่ให้เกียรติ การเลี้ยงเดี่ยวในสภาพแวดล้อมที่ดี มีตายาย ป้าน้าอา และคุณแม่ที่รักเขาแบบเต็มเปี่ยม เด็กจะไม่รู้สึกขาดหรือเจ็บปวด เท่ากับการต้องเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวันอย่างรุนแรง ล่าสุดตั๊กโพสต์ข้อความชี้แจงของลูกสาว ปมเรื่องลูกและบอกสาเหตุแยกทางกับสามี ยอมเป็น single mom โดยตั๊กมยุราโพสต์ระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่า คุณพ่อคุณแม่เคารพในการตัดสินใจของน้ำตาลเสมอ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง เขามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้จำนวนมาก